ฮัลโหล วันนี้เฟิร์นมาอยู่ที่ วัดไข่ วัดอะไรนะไบร์ทวัดเจดีย์
วัดเจดีย์ นครศรีธรรมราช
<laughs> วันนี้เราก็ มาเขาบอกว่ามาเยี่ยมพี่ไข่ที่นี่หรือว่าที่ทุกคนเรียกว่าไอ้ไข่กันนะคะ ที่วัดเจดีย์จังหวัดนครราชสีมา วาร์ปมาเลยวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าข้างในมีอะไรบ้าง แต่ทีนี้ก็ นี่เรามีช่างกล้องส่วนตัวมาด้วยพี่ไบร์ทค่ะ แหม ไกลมากเมื่อคืนนั่งรถนะสุดยอดมากเลยอ่ะไม่คิดว่ามันจะไกลขนาดนี้ใช้เวลานั่งรถเนี่ยประมาณเกือบ10 ชั่วโมงเลย ท้องฟ้าวันนี้สวยมากทุกคนดูเลย บรรยากาศดีมากสำหรับการที่ได้มา ที่นี่วันนี้ วัดเขาใหญ่มากเลยนะ นี่เขาก็จะมีคนมาแก้บนที่เขาขออะไรกันอย่างเงี้ยเขาก็จะมาแก้กันนะ เยอะมากค่ะก็จะมีหลายๆจุดเลย แต่ตรงนู้นก็จะเป็นตรงที่เขาจุดประทัดกัน ที่เวลาใครเขาขอพรเนี่ยแล้วเขาก็จะมาที่นี่กันนะขอพรหรืออะไรอย่างเงี้ยขอเด็ดขอเลขขอหวยขออะไรที่เราต้องการอยากได้อะไรเนี่ยก็มาขอพี่ไข่เขาหรือไอ้ไข่เขาที่นี่นะคะเขาบอกว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งขอแบบจุดประทัดปังๆๆๆๆๆเงี้ยก็จะยิ่งได้ ทีนี้ใครมีเรื่องอยากจะขอหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มาขอที่นี่ได้นะคะส่วนใหญ่เขาก็จะมากันเนี่ยเดินทางกันมาแต่เช้าเลยตอนเนี้ย ยังเช้าอยู่มากนะเป็นเวลาประมาณ8 โมงแต่เฟิร์นมาถึงเนี่ยตั้งแต่ประมาณ7 โมง เนี่ยคนก็จะเยอะเยอะมากเพราะว่านี่ขนาดว่าเรามาเช้าขนาดนี้นะก็ยังไม่ทันคนอื่นนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะพาไปตรงที่เขาจุดประทัดกันละกันเนาะ